ไปดูเรื่องของความช่วยเหลือกันครับ วันนี้เข้าสู่วันที่ 5 แล้วนะครับ ของโรงครัวเนชั่นปันน้ำใจช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ก่อนหน้านี้เราไปชุมชนคลองเตย ล็อก 456 วันนี้เรามาอีกที่หนึ่งนะครับ ไปที่ชุมชนในพื้นที่วังทองหลาง จุดนี้มี 19 ชุมชนนะครับ เช่นเคยนะครับ แม่ครัวจิตอาสาไปทำอาหารมื้อกลางวันวันนี้ทำแจก 1,000 กล่อง และนี่ครับมีผู้ประกาศข่าวของทางเนชั่นทีวีลงพื้นที่ไปกันด้วยนะครับ พร้อมด้วยทางผู้อำนวยการเขตวังทองหลาง มีนางสาวธิติพัฒน์โชคเดชาชัยนันท์สสกทมเขต 13 พรรคพลังประชารัฐครับ ขณะที่คุณฉายบุญนาคครับประธานกรรมการบริหารบริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดมหาชนก็พูดถึงการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะครับการลงพื้นที่ช่วยเหลือชุมชนวังทองหลางครอบคลุมไปจนถึงเขตบางกะปิ ซึ่งบางชุมชนก็มีคลัสเตอร์ผู้ติดเชื้อ ชาวบ้านบางชุมชนเนี่ยจำเป็นต้องกักตัวนะครับไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตตามปกติได้ การลงพื้นที่ครั้งนี้นอกจากอาหารแล้วยังช่วยในเรื่องของยาด้วยครับ
ก็วันนี้ก็ถือเป็นวัน เป็นพื้นที่ที่2นะครับที่มูลนิธิเนชั่นผ่านโครงการเนชั่นปันน้ำใจเนี่ยเราก็มาจัด โรงครัวนะครับ ช่วยเหลือพื้นที่นะครับ ที่นี่คือเขตวังทองหลาง ยาวถึงบางกะปินะฮะแถวนี้ก็จะมีประมาณ9ชุมชน ซึ่งบางชุมชนเนี่ยก็จะมีคลัสเตอร์ของผู้ที่ติดเชื้อนะครับ บางชุมชนเนี่ยอย่างชุมชนก้าวพัฒนาที่อยู่ที่นี่เนี่ยก็ กักตัวกับทั้งชุมชน ซึ่งเขาก็ไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตปกติได้นะครับ เราก็เลยเข้ามาที่นี่เนี่ยเพื่อช่วยเหลือในการ อะไรก็ตามที่เราช่วยเยียวยาได้บรรเทาได้ เช่น ปัจจัย 4 เช่นอาหาร เช่นยาหรืออุปกรณ์ป้องกันต่างๆเราก็เตรียมเข้ามาให้วันนี้ ก็ขอบคุณทาง ผู้ที่เข้ามาระดมความช่วยเหลือผ่านทางช่องทางของทางสำนักข่าวเนชั่นนะครับ ก็วันนี้ก็มีทั้งอาหารมีทั้งยามีทั้ง ทุนทรัพย์ที่เข้ามาช่วยก็ ขอบคุณมากนะครับ
คุณผู้ชมสามารถเป็นส่วนหนึ่งกับโครงการของเราได้นะครับเนชั่นปันน้ำใจร่วมบริจาคในโครงการครัวเนชั่นปันน้ำใจผ่านทางเพจ Facebook นะครับเนชั่นระวังภัยหรือว่ามูลนิธิเนชั่นเลขบัญชีขึ้นอยู่หน้าจอนะครับธนาคารกรุงศรีอยุธยาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ 081 291 0083 กับอีกเบอร์หนึ่งนะครับ 02 338 3820 ครับ